สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับ เช่นเคยวันนี้เราก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 15 ถึง 17 มีนาคม 2567 วันนี้ก็ถือว่าราคาพุ่งขึ้นแรงมากนั่นเองครับ อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 78 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 75 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 85 บาท 59 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 77 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 82 บาท 59 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 90 บาท 88 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมามากหน่อย 2 บาท 87 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 87 บาท 88 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 58 บาท 40 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 1 บาท 13 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 55 บาท 40 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 29 บาท 21 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 58 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 21 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 32 บาท 13 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 64 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 28 บาท 13 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 35 บาท 5 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 67 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 32 บาท 5 สตางค์ และยางวันนี้ 70% สำหรับยางก้อนถ้วยอยู่ที่ 40 บาท 87 สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 81 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 37 บาท 87 สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ